ค่ะทุกคนอันนี้นะคะ เตยก็มากินเจ้าตัวฟิวชั่นนะคะ FusionX นะคะนี่รสชาเขียวนั่นเองนะคะต่อซองนี้เลย เห็นบิ๊กเบิ้มแบบนี้บอกเลยนะคะ คุณภาพคับแน่นเต็มแน่นอนนะคะ วิธีการทานก็ง่ายมากๆนะคะ เตรียมน้ำขวดนะคะ หรือจะเป็นกระบอกมาก็ได้เนาะเอาน้ำออกพอประมาณนะคะ จะฉีกมันจะมีรอยฉีกอยู่ที่ปากซองอยู่แล้วนะคะ หรือว่าจะใช้กรรไกรตัดเอาก็ได้นะคะ แต่เตยเน้นสะดวกกรรไกรตัดเนาะจะทานถ้ากลัวไม่อิ่มทานกับนมถั่วเหลืองได้นะคะ นมถั่วเหลืองไวตามิลหรือแลคตาซอยนะคะ แนะนำให้เลือกเป็นรสจืด เพราะว่าถ้าผสมรวมกันแล้วจะหวานมากนะคะ ก็แนะนำให้ทานเป็นรสจืดมากกว่า มันจะได้เข้ากันพอดีนะคะ นี่วิธีการชงทานก็ง่ายมากๆเลยแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้เตยเน้นลดน้ำหนักนะคะทานแทนมื้อเช้ามื้อเย็นนะคะ แล้วก็ทานให้ได้ 5 วัน 7 วันนะคะ รับรองค่ะ โห สัดส่วนนี้ลดอย่างแน่นอนนะคะ นี่หุ่น firm แน่นอน ก็ถ้าใครที่ลดน้ำหนักโนเนี่ยแนะนำให้ทานกับน้ำเปล่านะ แต่ถ้าใครคิดว่าโอ๊ยฉันจะอิ่มไหมนะคะ ต้องทานดูก่อนแล้วจะบอกว่าอิ่มมาก ใช่ค่ะ ก็วิธีการทานก็แบบนี้เลย แล้วก็ที่เขาหวานนะคะ ก็ไม่ใช่อะไรเนาะเขาหวานเพราะเขาเป็นมีหญ้าหวานนะคะ ไม่ได้มีส่วนผสมของน้ำตาลแต่อย่างใดนะคะ ใช้วิธีการกินก็กินง่ายๆเลย1ซองเท่ากับ 140 แคลเท่านั้นนะคะนี่อิ่มคุ้มแน่นอน แต่เตยเคยเอาผสมกับเจ้าตัววานิลานะ ไม่ว่าจะเป็นแบบฟิลชาเขียวผสมกับฟิลวานิลา หรือว่าฟิลช็อกผสมกับฟิลวานิลา คือเข้มข้นแบบจุใจมากๆ แค่ 280 แคลเนาะก็ซองละ 140 แคล แต่ต้องกินกับน้ำขวดใหญ่จริงๆ เพราะว่าโอ้โห มันแบบจุกๆอะ่ะ อร่อยมากอ้อที่สำคัญให้ทานกับน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ หรือว่าน้ำเย็นเท่านั้น วิตามินทุกตัวห้ามทานกับน้ำร้อนนะคะ หลายๆคนเนี่ยนึกว่าซองแบบนี้เหมือนซองโอวัลตินแล้วไปชงกับน้ำร้อนผิดนะคะ ผิดนะคะ วิตามินจะตายหมดแล้วเราทานไปมันก็จะไม่เห็นผลลัพธ์นะคะ ใช่ ตัวนี้ทานไปบอกได้เลยนะคะ 5 วัน 7 วันเนี่ย ผิวจะใส ลื่น นุ่มชุ่มชื้น เพราะว่ามันเป็นอาหารเซลล์อาหารผิว คือแล้วก็เป็นอาหารที่ครบ 5 หมู่เลยด้วยซ้ำจนแบบเราไม่ต้องสรรหาอะไรมาทานให้ครบ 5 หมู่เลยอะเพราะว่าแค่ตัวนี้ตัวเดียวมันก็จบครบ 5 หมู่แล้วนะคะ ยังไงก็แนะนำนะคะ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ แบบมีไว้ติดบ้านดีที่สุด เนี่ย work from home แบบนี้นะคะ ไม่ได้ออกไปไหนเนาะ นี่กินเลยแทนมื้อเช้ามื้อเย็นนะคะ ช่วยในการลดน้ำหนักและเพิ่มน้ำหนักได้แน่นอน ใครที่ลดน้ำหนักทานแทนมื้อเช้ามื้อเย็นไปเลย ใครที่เพิ่มน้ำหนักนะคะ ก็กินหลังมื้ออาหารเช้าเย็นนะคะ นี่วิธีการทานก็ง่ายๆแบบนี้เลย